ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ
Time for the mission. Get ready.
วันนี้จะเป็นภารกิจฆ่าซอมบี้นะคะ วันนี้จะมาดูกันว่าฆ่าซอมบี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ซอมบี้ก็จะอยู่ที่ Farm นะคะ Farm ก็จะเป็นจุดแดงๆที่อยู่ใน map โอเคจะถึงแล้วโดดกันเลย ก่อนจะไปฆ่าซอมบี้นะคะ เราต้องเก็บของเก็บอาวุธให้ครบมือก่อนที่จะไปจัดการเจ้าซอมบี้กันนะคะ
First blood. The revived flight will arrive in 1 minute.
Engaging the enemies. Enemy down.
Chip terminal is almost ready.
The safe zone is collapsing.
Assemble. Let's fly together. Whew, feels good to fly.
พอเริ่มอาวุธครบมือแล้วนะคะ เราก็รอเพื่อนก่อน รอจัดการเจ้าซอมบี้กัน
Using adrenaline shot now.
เอาละเริ่มกันเลย เราต้องเข้าไปใกล้ๆจุดที่บอสอยู่นะคะ บอสก็คือซอมบี้นั่นเอง โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Engaging zombies.
เรียกตัวจำรอนะ
Assemble. Let's fly together.
เผื่อฆ่าไม่ได้จะได้หนีได้ นอกจากต้องระวังซอมบี้ก็ระวังตี้ตัวอื่นนะคะ ที่จะมาตลบหลังเรา
Engaging the enemy.
Engaging the enemy.
Enemy down.
ต้องเล็งที่หัวซอมบี้นะคะ ถึงจะฆ่าได้เร็วขึ้น ภารกิจของเราก็สำเร็จแล้วนะคะ กับการฆ่าซอมบี้ พอฆ่าเสร็จเราก็จะมีของมากมายไม่ว่าจะเป็นเกาะ3ปืน หรือว่ายานะคะ
Using adrenaline shot now.
Using adrenaline shot now.
สำหรับภารกิจนี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เจอกันภารกิจหน้า บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ